ครั้งที่สองซึ่ง ก็ทีมงานจากบริษัทก็มาดูแล นะครับ
ครั้งนี้คือข้าวเป็นยังไงบ้างคะที่เห็นก็คือจากที่ว่าไม่ค่อยโตไม่ค่อ้ยทันกันรอบนี้
ดูแล โอ จากที่จะสละเรือเลยจะ ไถทิ้งอย่างเงี้ยก็ภูมิใจครับภูมิใจ
ค่ะก็ตอนนี้ข้าวเห็นอยู่ก็คือเสมอกันเนาะแล้วก็รวง
แท บจะเป็นปกติแล้วครับเหมือนนาข้าวข้างๆเคียงทั่วไป
ทั่วไป
นะครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้ระดับหนึ่งเนี่ยคือยังไม่ทันได้เก็บเกี่ยวเนี่ยให้กี่เปอร์เซ็นต์คะ ตอนนี้จากสายตา
ผมว่าไปนู่นเลยครับขึ้นเกิน80เลยล่ะ
จะให้ เกิน80 เดี๋ยวหลังการเก็บเกี่ยวกี่ไร่คะ
นะครับ อันนี้จำนวน5ไร่
5 ไร่พันกข
ข้าวพันกข85
85นะคะ
ครับ
รอบนี้ถ้าได้เท่านาหรือว่าได้ต่ำกว่ากันไม่เท่าไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคไหมคะ
โอเคใช่ใช่โอเค
โอเคแล้วคิดว่าขอสักกี่ถังดีกี่ตันดีคะเอาแค่ระดับว่า ขออยากฟังเสียงว่าจากสายตาเนี่ย 5 ไร่เนี่ยขอ
5ไร่นะครับ
5ไร่ก็ปกติมันจะได้ไร่ละตันนะเนาะไร่ละตัน
สักกี่ ก็ขอ5 ตัน
ก็เอาสัก4 ตันครึ่ง
4 ตัน
4 ตันอ่ะ
ครับ
4 ตันตันละหมื่นนี่ก็โอเคแล้วครับ
โอ้
4
โอ
ชาวนา
ตันนะคะ
เคแล้ว
อยู่ได้แล้ว
จ้ะเดี๋ยวรอบหน้านะคะอันนี้ข้าวพันธุ์นี้น่าจะไม่เกิน
ครับ
ประมาณกลางเดือนหน้าก็ได้เก็บเกี่ยวไหมคะ
ประมาณนั้นแหละครับประมาณนั้นประมา
กลางเดือนหน้าก็จะได้เก็บเกี่ยวนะคะเดี๋ยวมาติดตาม
ณ 20กว่าวัน 30วันเนาะ
จ้ะเดี๋ยวมาติดตามผลกันต่อนะคะว่านาของน้าประยูนและป้าน้าประเทืองนะคะจะได้กี่ตันนะคะเราจะติดตามผลยันเก็บเกี่ยวนะคะตอนนี้ก็จะให้น้าประเทืองรอบนี้ถ้าเกิดช่วงก้มแล้วจะให้ฉีดตัวสปาร์คตัวนี้นะคะก็ตัวสวีท สีแดง ตัวสวีทนี่ค่ะ2ตัวนี้ช่วงข้าวก้มนะคะเพราะว่าตัวสปาร์คเพื่อป้องกันเชื้อรากลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วตัวสวีทตัวนี้ก็เพื่อ ทำให้ข้าวได้น้ำหนักดีนะคะ2ตัวนี้นะคะจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วเราก็จะมาดูผลการเก็บเกี่ยวกันนะคะว่าจะได้กี่ตันตามเป้าหมายที่น้าประยูนได้ตั้งไว้ไหมค่ะวันนี้ก็ขอล่ำลากันไปก่อนค่ะวันนี้ก็ใบเตยลั่นทุ่งก็ขอสวัสดีค่ะแล้วก็น้าประยูนนะคะแล้วก็
สวัสดีครับ
กล้องไล่กล้องตะวันนะคะแล้วก็ผู้พันธีรศักดิ์นะคะเที่ยวทุ่งวันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ